ฝึก
ถ้าจ้างมาทำงานนะยะไม่ใช่มานั่งกินนอนกินรู้จะเอาใจแขกกันบ้างสิ
ไม่เมาพรุ่งนี้ก็จะมาเอาเจ้านะ ออฟเมื่อไหร่เจอตีนแน่เลยลองดูสิไปไป เจอเฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งถามมากเลย ใช้ความรู้สึกสัมผัสดีกว่า หลับตาก่อนสิ
เรื่องอะไรล่ะเขาอยากโดนซ้อมอ้วกอีก
ข้าไม่ซ้อมเจ้าหรอกนะเพียงแต่อยากคุยด้วยเท่านั้นเอง
มีอะไรน่าคุย
ข้ารู้สึกว่าชีวิตมันไร้สาระแล้วก็เหงามากเลย
ไม่ถึงขั้นนั้นมั้ง
วันๆอยู่แต่กับผู้ชายบ้าๆไม่มีใครเข้าใจข้าเลย
ข้าก็ไม่ดีเท่าไหร่นี่
ไม่นะ
ขอบคุณที่ตาถึง
กอดข้าหน่อยสิ
อย่าล้อเล่นนะ
ข้าไม่ได้ล้อเล่น เพียงแต่อยากได้ความอบอุ่นจากใครก็ได้ที่ดูไม่น่ารังเกียจ
ไม่จำเป็นมั้ง
ถือว่าสงสารข้าเถอะนะ
ก็ได้นะ นี่สงสารนะมา
หน่อยนะจะแต่อังเด็กข้าเหรอ
เฮ้ย อ้าวผมได้ยังไงเนี่ยฮะ
ข้าให้ที่กินที่อยู่จะยังกล้าลวนลามเด็กข้าอีกอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเรารู้สึกว่าทำงานเหนื่อยเคยปลอบใจนางต่างหากนะถ้าเด็กเคยเป็นไก่ถ้าเป็นไก่แก่แต่จะรู้ความว้าเหวเป็นยังไงบ้างนะ
รู้แล้วจะมาช่วยอะไรด้วยล่ะฮะ
ถ้าช่วยใครเขาให้นางถ้าช่วยทำทางอ้อมนะถ้าเราเสียทำให้แขกโกรธแขกโกรธไม่มาเที่ยวอีกถ้าเราไปกิจการทำให้ข้าตกงานไปด้วยแล้วจะไม่เกี่ยวกันได้ยังไงแบบเนี้ยฮะ
กล้าได้ยังไงมาเถียงข้าชอ
เถียงที่ไหนแล้วพูดความจริงต่างหากเล่า
หน้าอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์สอนข้า
หน้าหนังก็สอนทั้งนั้นแหละ
ข้าเป็นเจ้าแม่ที่นี่นะโว้
เจ้าแม่ก็แพ้เจ้าพ่อแล้วกันเว้ย
ย เจ้า
หน้ามันผีอยู่ในแต่มันผีอีกต่อยผีจริงเห็นเจ้ามันจะหลังช็อกตายได้เลย
โอ้ยมาด่ากูตั้งตัวไม่ติดเลย ไอตัวแสบนี่ไปฝึกด่ามาจากไหนวะจู่ๆด่าไฟแลบขนาดนี้
เป็นไรหรือเปล่าคะ
รีบไป ดีมากแน่จริงอย่างนี้นะก็จะตามคนมาสู้กับเจ้าอีก
ยินดีเลย
เจอชุดใหญ่แน่ สั่งตรงมาจากเจ็ดซ่องเจ็ดสำนักจากตลาดสี่มุมเมือง รุ่นเนี้ยรุ่นหัวเถา เริ่มทักทายโย้ย
ข้าคือแชมป์เหนือแชมป์
ได้ข่าวว่าเมื่อเช้านี้เจ้าด่าพวกเจ๊สามจนล้มระเนระนาดเลยเหรอ
แค่นี้เรื่องจ้อย
ตอนนี้จะได้เป็นนักด่ามือวางอันดับหนึ่งของเราแล้วรู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้บอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้สิ
ใครมาก่อกวนอีกแล้ว
จัดการเอง
เฮ้ยอย่ายุ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ข้ากำลังปฏิบัติหน้าที่ ถ้าไม่ตามอยู่เยี่ยมมาปฏิบัติข้าแล้วก็ข้าจะตามหานักโทษทีละห้องเลย
อย่าเถอะนะคะอยู่เอียนขายเพลงไม่ได้ขายตัวนะคะ
เฮ้ยไว้พอเสร็จกิจแล้วข้าไม่จ่ายเงินก็เหมือนกับไม่ได้ขายตัวแหละ
ผู้ปราบเสือผู้ปราบเสือมา
เกิดเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ข้างล่างเป็นบ่อน้ำนะ
อยู่เอียนอยู่ไหน โอ้โหอยู่พอดี
ใต้เท้า
โอ้ยอยู่เอียนเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เอียน
ใต้เท้าอย่าทำแบบนี้สิคะไม่ได้นะข้าร้องจริงๆนะ
เอ้ยร้องให้คอหอยแตกก็ไม่มีใครช่วยเจ้าได้หรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยปล่อยข้านะ
ชั่วช้า
แต่ค่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ
อะไรอีกล่ะ
เอาเขียนมาก็ต้องพาอยู่เอียนเหมือนกันนะคะ
ฮะ ของเถียนมาแล้ว
จริงค่ะยังพาเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย
เฮ้ยมีคนอยู่นะ
นี่เจ้าเองเหรอเนี่ยตายซะเถอะเฮ้ยเจ้า
ข้ามังสี
สวัสดีค่ะท่านอ๋อง
อ๋อนี่คือแม่นางหยูเอียน
ไม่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 
อะไรกันขนาดนี้ยังจะว่าไม่สวยอีกงั้นเหรอ
ไม่ปฏิเสธต่างหากล่ะ
อ๋อ
ชอบชอบ
ถ้าอย่างนั้นเชิญตามสบายเลยนะเชิญท่านคุยกับแม่นางหยูเอียนไปก่อนนะ นี่เจ้าออกไปสิ
อ๋อค่ะตามสบายนะคะขอตัวก่อนนะคะ
คุณชายอย่าทำแบบนี้สิคะไม่งั้นข้าร้องนะ
เอาสิร้องให้คอหอยแตกก็ไม่มีใครช่วยหรอก
ชั่วช้า
ใต้เท้าอยู่เอียนมีแขกเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวฟังข้าก่อนสิอยู่เอียนมีแขกนะคะเดี๋ยว
ข้าเป็นเสนากลาโหมใครจะกล้ามาขวางเลดไป
เสนากลาโหมมา
อยู่นะเสนากลาโหมเหรอถ้าเขารู้ว่าเข้ามาเที่ยวไปฟ้องเด็ดมากก็มีหวังแย่แน่เลย
เดี๋ยวข้างล่างเป็นบ่อน้ำนะคะ
แล้วทำไงดีแล้วเนี่ยอ๋อใต้เตียง
อีกแล้วเหรอ
ยูเอียนจ๋ายูเอียนยูเอียนจะ
ใต้เท้าอยู่เอียนมีแขกเข้าไม่ได้จริงๆนะคะ คือ
ตอนไหนมันจะสามแต่ว่ายูเอียนกำลังมีแขกยังไงอะไม่เห็นมีเลย
วันนี้รถไฟชนกันตั้งหลายขบวนนะจะรับมือไหวเหรอ
ไม่มีปัญหาค่ะ
ยินดียินดีหวัดดีหวัดดี
เจ้าชื่ออะไรเหรอ
ไอ้ซิจีหล่อ
ชื่อภาษาแมนจูนี่หว่า
อย่าค่ะอย่า
ขอชื่นใจ
ไม่เอาก็ปล่อยข้านะงั้นข้าร้องจริงๆด้วย
ร้องให้ตายไม่มีใครมาช่วยเจ้าหรอกนะ
ปล่อยข้านะเข้ามาก็เป็นแบบนี้ทุกคนเลยข้าชักจะเบื่อแล้วนะปล่อยข้าสิ
ชั่วช้า
นี่เขาเรียกสัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็กหรือเปล่าคืออย่างนี้นะช้างกินเสือเสือกินแมวแมวกินหนูหนูไปกินช้างต่อเข้าใจหรือยังล่ะไอ้หนู
ใครวะ
ใต้เท้าเก่งกล้าความสามารถบนเตียงคงเหนือชั้นถ้าน้องบังเอิญผ่านมาอยากขอศึกษาเพื่อเป็นความรู้ใส่ตัวสักหน่อยนะครับ
เจ้าบ้ามาดูเขาอึบกันนะออก
ไปก็ได้แต่เขาเป็นคนปากสว่างนะออกไปหวังพัฒนาทั่วไปถึงตอนนั้นอาจจะมีคนไปศึกษากับใต้เท้าเป็นร้อยแต่ว่าไม่เตือนนะใต้เท้านะ
เอาเงินนี่ไปแล้วปิดปากให้สนิท
ข้าคืนให้แล้วรีบฟันเธอเร็วเข้า ไม่ฟันก็ฟันเองนะจะบอกให้
เจ้า
แล้วไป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 ห้ามดูห้ามดูออกไป
อะไร
ไปอ๋อท่านลูกน้องสองคนมาแอบดูแต่แรกแล้วเหรอถ้าก็มีลูกน้องเหมือนกันนะเอาออกมาสิ
พวกเขาเป็นใครอ่ะ
นักเล่านิทานตัวยงอาจจะเอากิจกรรมของท่านน่ะไปแต่งแต้มสีสันเล่าให้ชาวบ้านเขาฟังจะเป็นข่าวใหญ่ก็ได้นะท่านเสนากลาโหมเชื่อไหมล่ะ
ถือว่าข้าไม่ได้มากันแล้วกันนะ
แค่ใบเดียวเองเหรอมีทั้งสี่คนสี่ปากพอแบ่งที่ไหนเล่า
โอ้มันรีบต่อหน้าเลยเอาไปให้พอกลับเถอะสวยจริงๆ
ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะ
จริงแผนไล่แขกทางอ้อมของเจ้าเยี่ยมมากเลยขอบคุณมาก
เจ้านี่ฉลาดดีนะ
ถวายบังคมฝ่าบาท
รู้ได้ไงว่าข้าเป็นฮ่องเต้
เมื่อกี้ข้าพระองค์ขโมยพระสนับเพลาในจากฝ่าบาทได้ขอสอบไปด้วย
อ๋อเขาจะเป็นเพราะข้าตกใจจนกางเกงในหลุด
ถวายพระพรเลย
ที่เข้ามาเที่ยวซ่องเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มาตรวจราชการข่าวเนี่ยนะอย่าบอกใครเชียวให้ปากสว่างประหารเก้าชั่วโคตรเลย
ฝ่าบาทข้าพระองค์มีเรื่องอยากจะขอให้ทรงช่วยเหลือถ้าไม่ทรงรับปากต่อให้ประหาร10 ชั่วโคตรก็จะโพธนาเรื่องประพาสซ่องชาวบ้านรู้
อ๋อเจ้ากล้าขู่เขาเหรอ
สวนท่านตกแต่งได้สวยดีนะเนี่ย
ฝ่าบาทวันนี้ไงทรงว่างเสด็จมาเยี่ยมข้าพระองค์ถึงบ้านได้
วันนี้ก็เห็นว่าอากาศมันแปรปรวนกวางตุ้งหน้าร้อนแต่มีหิมะตกเหมือนฟ้าดินเกิดอาเพศก็เลยอยากจะมาถามความเห็นพวกท่านหน่อยอะ
ด้วยพระบารมีปกเกล้าชาวบ้านจึงเป็นสุขทั่วหน้าไม่มีเหตุร้ายอะไรเลย
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเถอะนะแล้วทำไมมีคนมาถวายฎีกาล่ะ
คือ ฝ่าบาทอาจจะเป็นข่าวลือที่ชาวบ้านกุขึ้นมาก็ได้นะครับ
ใช่ต้องเป็นข่าวลือแน่
แต่ว่าเปาหลงซิงดูหน้าตาซื่อๆไม่ได้จะเป็นคนโป้ปดมดเท็จ
หน้าตาของเปาหลงซิงน่ะมียี่ห้อเจ้าเล่ห์เพทุบายสมัยก่อนพ่อของเขาเคยทุจริตภาษิตว่าเชื้อไม่ทิ้งแถวมันยิ่งเหลี่ยมจากกว่าพ่อมันซะอีก
ใช่
อะไรเขาเที่ยวอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แสดงว่าเขามาฟ้องแล้วสิท่า
คือ
เบิกตัวเปาหลงซิง
ถวายบังคม
ลุกขึ้นนะเมื่อยเปล่าเขาเคยมาถวายฎีกาใช่ไหมเนี่ย
ใช่พะเยะค่ะเขาเป็นรองนายอำเภอแต่ว่ารับสินบนคิดปลักปล้ำลูกชายข้าพระองค์โชคดีนายอำเภอรู้ทันก็เลยปลดเขาจากตำแหน่งตอนนี้ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ท่านเจ้ากรมจึงไม่รับคำฟ้อง
ไม่ทราบว่าทรงรู้จักกับเขาได้ยังไง
ฝ่าบาทข้าพระองค์มีสายในเมืองหลวงไม่น้อยได้ข่าวว่าหมอเนี่ยพอถวายฎีกาไม่สำเร็จก็มาเป็นแมงดาในซ่องแห่งหนึ่ง
หวังว่าฝ่าบาทคงไม่เชื่อคำพูดของคนเป็นแมงดานะจริงไหมพะเยะค่ะ
หรือว่าฝ่าบาทจะเสด็จไป
เลวไหล ฝ่าบาทจะเสด็จไปที่อย่างนั้นได้ยังไงกัน
แน่นอนแน่นอน
ข้าพระองค์ไม่เคยเป็นแมงดาแต่จะเก็บตัวหาข้อมูลหวังถวายฎีกาใหม่เท่านั้น
ก็แค่นั้นเองพะยะค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเป็นแมงดาเหรอดีเด็กๆเบิกตัวเจ๊สามเข้ามาสิ
อึ้งเลยนะอึ้ง
หัวจริงเสียงจริงเลย
นี่ที่เรารู้แก้วคราวนี้มันเสร็จแน่
ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของหอหงเหินสามารถยืนยันได้ว่านางรู้จักกระเป๋าหลงสิงหรือเปล่า
ขาดได้ขาว นั่นแน่
ว่าไงเจ๊สาม
ไม่ค่ะไม่รู้จักเขาค่ะ
อ้าว
มองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ
มันกลับมาได้แล้วไป
เมื่อไม่ใช่แมงดาข้าก็เชื่อได้แล้วใช่ไหมเจ้ามีอะไรร้องเรียนไหนว่ามาสิ
ขอเดชะเดิมทีข้าพระองค์เป็นขุนนางชั้น9รองนายอำเภอถูกนายอำเภอซึ่งเป็นขุนนางชั้น7ข่มเหงโดยเปลี่ยนคดีฆาตกรรมรายหนึ่งจากผิดเป็นถูกเจ้าถูกเป็นหญิงท้องแก่จะต้องถูกประหารจึงขอให้ทรงให้ความเป็นธรรมด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะมันพูดเองเออเองแถมเป็นผู้ต้องหาเองนะพะยะค่ะ
เป็นผู้ต้องหาทำความผิดอะไรเหรอ
ตรวจสอบเป็นพลการ
ข้าพระองค์คิดสืบหาสาเหตุการตายที่แท้จริงเพราะน่าสงสัยพะยะค่ะ
มีเหตุผลทั้งสองฝ่ายแล้วก็จะตัดสินยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อเรามาวัดดวงกันดีกว่านะ นี่คือแอปเปิลที่ฝรั่งนำมาถวายถ้าเจ้าใช้มีดขว้างถูกข้าก็จะให้สอบสวนคดีนี้ใหม่
ทรงไตร่ตรองรอบคอบด้วย
แต่ถ้าขว้างไม่ถูกประหารลูกเดียว
มันไม่ต้องไตร่ตรองแล้ว
แต่ถ้าวางบนโต๊ะนี่มันก็ขว้างยากหน่อยนะ
เออ
อย่างนั้นวางบนหัวข้าดีกว่า
ฝ่าบาทอย่าเอาเลยฝ่าบาท
นั่นนะสิพวกท่านเป็นห่วงข้าสมแล้วที่เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะงั้นก็ให้ท่านเจ้ากรมเป็นตัวแทนเอาแอปเปิลวางบนหัวท่านขว้างได้
ท่านเองเหรอได้เลย เอ๊ะฝ่าบาทข้าพระองค์ขอใช้ผ้าผูกตาแล้วค่อยขว้างได้ไหม
จะชอบผูกตาแล้วขว้างเหรอ
ไม่ใช่แต่ข้าพระองค์เห็นเลือดแล้วจะเป็นลม
ได้อนุมัติ
ระวังนะ
เดี๋ยวฝ่าบาทข้าพระองค์ว่าคดีนี้มีเบื้องหลังถ้าไงสอบใหม่ดีกว่า
อย่ากัดฟันพูดนะ
ไม่กัดฟันแต่ฝืนใจเพราะข้าพระองค์ก็ไม่อยากตาย
เปาหลงสิงรับราชองค์การเปาหลงสิงข้าขอตั้งให้เจ้าเป็นผู้ตรวจการ8มณฑลร่วมกับเจ้ากรมนาวีเจ้ากรมอาญาสอบคดีสกุลชี้ถูกสังหารทั้งครอบครัวใหม่มือปราบเสือข้าตั้งให้เจ้าเป็นคนสนิทผู้ตรวจการ8มณฑลตำแหน่ง double super มือปราบติดตามเปาหลงสิงไปทำงาน
เป็นพระกรุณา